เพิ่มพลังสมองลดอาการซึมเศร้าด้วยผลไม้ที่หาง่ายใกล้ตัวค่ะหู้ยโตน,นี้นะคะหลายคนรู้สึกเหนื่อยร้ามากเลยจากภาวะอะไรคะการทำงานจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหลายคนก็รู้สึกว่าพี่ปลาไม่ไหวเลยมันเหนื่อยอะคะ่ะมันรู้สึกไม่มีพลังเลยเราลองมาดูผลไม้หาง่ายใกล้ตัวเราไหมคะ เราจะรู้ว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยผลไม้เหล่านี้เนี่ยมันหาง่ายๆเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะพี่ปลายอยากจะบอกเลยพอเราเพื่อผลผลไม้นะคะที่ให้พลังงานสูงส่วนมากเราจะนึกถึงอะไรทุเรียนโอ้โหเพราะอะไรหรือคะเพราะทุเรียนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงมากจริงๆแต่เชื่อไหมคะกล้วยก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ให้พลังงานสูงไม่แพ้กันเลยค่ะโดยเฉพาะกล้วยหอมเป็นอีกหนึ่งผลไม้ ที่มีผลการศึกษาพบว่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆมากมายที่ร่างกายควรได้รับและให้พลังงานมากถึง100กิโลแคลอรี่ต่อหน่วยเลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะแล้วพี่ปราอยากจะบอกนะคะในกล้วยหอมมีน้ำตาลอยู่3ชนิดคือซูโครสฟรุกโตสและกรูโครสร,รวมทั้งเส้นใหญ่อาหารดังนั้นร่างกายเรานะคะจะได้รับพลังงานและสามารถนำไปใช้ได้ทันที จากผลการวิจัยเชื่อไหมคะว่าเขาบอกเลยนะคะกล้วยหอมเพียงสองลูกก็สามารถให้พลังงานกับเราได้มากถึง90นาทีนะคะเหตุนี้ล่ละค่ะนักกีฬาโดยเฉพาะนักเทนนิสจึงนิยมนําไปรับประทานระหว่างการแข่งขันเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายและสามารถดันไปใช้ได้ทันทีนั่นเองนอกจากคุณประโยชน์ในแง่สารอาหารแล้วพี่ปราบอกเลยว่ากล้วยหอมก็ยังมีประโยชน์มากมายค่ะมาดูกันเลยนะคะว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง หลายคนนะคะมาถามพี่ปลาเลยวิยพ่ปลาคะหนูจําเป็นไหมคะว่าต้องทําน,นู่นทํานี่ทั้นไปซื้อของแพงๆมาทานไม่จําเป็นคะ่ะพี่ปลาบอกเลยถ้าเราศึกษากันจริงๆนะคะผละไม้ไทยอะ่ะมีประโยชน์มากมายเลยแล้วก็หาง่ายหาได้ใกล้ตัวด้วยดูอย่างกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมมีประโยชน์ต่างๆมากมายมาดูกันเลยคะ่ะว่ามีอะไรบ้างมาฟังพี่ปลาเลยนะคะ 1. ลดอาการซึมเศร้าเขาบอกเลยนะคะมีการศึกษาทดลองกับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้า ขาให้รับประทานกล้วยหอมนะคะเชื่อไหมคะทำให้ความรู้สึกดีขึ้นทั้งนี้ในกล้วยหอมจะมีสารทริปโตเฟนนะคะเป็นกรดอะมิโน,โนชนิดหนึ่งร่างกายสามารถแปลงเป็นเซโรโทนินสารกระตุ้นที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอารมณ์แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะข้อที่สองเกี่ยวกับโรคโลหิตจางเลยนะคะหลายคนเนี่ยพบว่าตัวเองเหนื่อยง่ายมีภาวะซีดพอไปตรวจแล้วเป็นไงคะเป็นโรคโลหิตจางค่ะทานกล้วยหอมนะคะ ในกล้วยหอมเจอุดอมไปด้วยธาตุเหล็กซึ่งมีส่วนสําคัญในการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างฮิมโกบินให้กับเ,เลือดแดงจะช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางได้ค่ะข้อที่สามอาการผิดปกติของผู้หญิงในระหว่างที่ก่อนมีประจำเดือนอันนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะกล้วยหอมช่วยได้ค่ะอาการของผู้หญิงเราเนี่ยก่อนมีประจำเดือนหรือมีประจำเดือนเป็นไงคะงุนงดง่าย อารมณ์แปรปรวนง่ายรวมไปถึงอาการปวดหัวปวดท้องหากรับประทานกล้วยหอมก็จะช่วยป้องกันและบรรเทาอาการต่างๆเหล่านี้ลงไปได้ดีมากๆเลยค่ะพี่ปราบอกเลยนะคะกล้วยหอมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆเลยค่ะข้อที่สี่เพิ่มพลังสมองอันนี้ใครๆก็ต้องการนะคะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคที่เราจะต้องแข่งกับเวลาแข่งกับสิ่งต่างๆมากมาย สารอาหารที่อยู่ในกล้วยหอมสามารถกระตุ้นความตื่นตัวให้กับสมองได้จากการวิจัยนะคะเขาพบว่าถ้าเรามีการรับประทานกล้วยหอมโดยเฉพาะว่าเป็นอาหารเช้าจะช่วยให้สมองนี่ทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทานอีกครั้งในช่วงกลางวันโอ้ยทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็ตื่นตัวมากๆเลยค่ะถึงตอนนี้พี่ปราถญายากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกด,กดกระดิ่งช่องยู u ูบพ e t t y Fish เป็นขันกำลังใจพี่ปรานะคะพี่ปราอยากจะบอกเลยว่าผลไม้ไทยนี่แหละค่ะหาง่ายราคาถูกแล้วก็ไม่แพงมากเลยค่ะถ้าเทียบกับผลไม้ต่างประเทศแต่ว่าหูประโยชน์มากมายวันนี้คุณทานกล้วยหอมแล้วหรือย,ยังวันนี้คุณได้ดูแลตัวเองหรือย,ยังพี่ปลาย้ำอีกรังนะคะขอให้ทุกคนได้ตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี เพราะถ้าเรามีอะไรเราจะได้รักษาแต่นันเนินอย่าลืมค่ะสุขภาพเป็นสิ่งที่สําคัญมากเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะขอ้อที่ห้าช่วยลดความดันโลหิตพี่ปลาบอกเลยนะคะในเรื่องของความดันโลหิตสูงเขาก็จะเป็นปัญหาตอนนี้มากเลยยิ่งคนเครียดจากการทํางานคนเครียดจากการแข่งขันต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เรารับประทานกล้วยหอมซึ่งมีสารอาหารท่องวิตามินและเกลือแร่ยอยู่หลายชนิดเกลือแร่ที่สําคัญอีกตัวหนึ่งคือโพแทสเซียม จากการวิจัยนี้ก็ยืนยันแล้วว่าโพแทสเซียมในผลไม้สามารถช่วยลดความดันโลหิตให้กับผู้ที่มีความดันโลหิตสูงได้ค่ะยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะข้อที่ 6. ลดความเสี่ยงจากโกรคหลอดเลือดสมองการรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมจะช่วยลดภาวะจากการเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ดังนั้นกล้วยเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมทำไมละคะมันก็ดีมากเลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะต้องสนใจค่ะ ข้อที่เจ็ดลดการเกิดแผลในกระเพาะและลำไส้พิปราบอกเลยนะคะใย,ยอาหารเหล่านี้จะทําให้ลำไส้ของเราเนี่ยโดยเฉพาะลำไส้เล็กย่อยอาหารได้ดีขึ้นซึ่งกล้วยหอมเป็นผลไม้ที่มีใย,ยอาหารอยู่มากรวมถึงยังช่วยเคลือบกระเพาะอาหารให้ลดอาการระคายเคืองของกรดต่างๆไม่ให้เกิดแผลในกระเพาะนอกจากนี้ยังช่วยลดอาการท้องผูกอีกด้วยค่ะข้อที่แปด ลดการเกิดก้อนนิ้วในไตบางครั้งแคลเซียมจะถูกขับออกมาทางปัสสาวะเรามากทําให้ไตของเราทํางานหนักอาจจะเกิดก้อนเป็นก้อนนิ้วได้นะคะดังนั้นการรับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมอย่างกล้วยหอมจะช่วยให้ลดการเกิดนิ้วในไตได้ข้อที่9ลดอาการจุกเสียดแน่นท้องในกล้วยหอมจะมีสารลดกรดธรรมชาติการรับประทานกล้วยหอมจึงสามารถแก้อาการดังกล่าวได้พ่ปรามบ,บอกเลยมันยอดเยี่ยมมากนะคะ หลายคนจะมีอาการที่เร,เรียกว่าเคยเป็นกันไหมคะอันนี้เคยเห็นไหมเขาจะมีอาการจุกเสียดและแน่นท้องมากเลยการรับประทานกล้วยหอมนี่จะช่วยแก้อาการต่างๆดังกล่าวนี้ได้พี่ปราบอกเลยนะคะกล้วยหอมนี่มีประโยชน์มากมายอีกครั้งค่ะผลไม้ไทยขาง่ายใกล้ตัวมีประโยชน์บางครั้งเราลืมเรื่องพวกนี้หรือเปล่าหรือเปล่าคะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสินงดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube h ฮทิฟิชเป็นก่อนกำลังใจพี่ปรานะคะพี่ปราบอกเลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์จริงๆเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะข้อสิบระบบประสาทในกล้วยหอมน่าจะจุกอุดมไปด้วยโพแทสเซียมและยังมีวิตามินบีอยู่อีกมากวิตามินบีจะช่วยเรื่องระบบประสาทในร่างกายและการทำงานของสมองให้สมดุลข้อสิบเอ็ดกล้ามเนื้อเป็นตะกิ๋ คนที่กล้ามเนื้อเป็นตะคิวนั้นส่วนหนึ่งมาจากการขาดโพแทสเซียมหรือมีโพแทสเซียมในร่างกายต่ําการทานกล้วยหอมเป็นประจำจะช่วยลดอาการดังกล่าวได้แต่พี่ปราณเนนยำนะคะถ้าใครมีอาการเป็นตะคิวบ่อยๆจะต้องไปตรวจไปพบแพทย์เพราะว่าจะมีความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ง่ายนะคะนอกจากนี้พี่ปราบอกเลยว่ากล้วยหอมเป็นผลไม้ที่หาทานได้ง่าย แถมยังเป็นที่นิยมมากเลยสัปปคุณมากมายอย่างเงี้ยไม่ทานไม่ได้แล,แล้วนะคะเราจะต้องหามาทานกันถึงตอนนี้พี่ปราอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง y ยูทูปพี่ Fish เป็น่อนกลังใจพี่ปรานะคะอย่าลืมนะคะทานกล้วยหอมกล้วยหอมผลไม้ที่หาง่ายใกล้ตัวเรามีประโยชน์ด้วย มาเป็นครอบครัวสุขภาพเตียวพี่ปลานะคะเชื่อพี่ปลานะคะหวัวจังเลยไปตรวจหรือยังไปดูคันทุชอบพี่ปลาสิ Healthy fish